ครับ
อัปเดตตลาดกับคุณปิงประกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดสหรัฐสดใสอย่างที่คุณปิงวิเคราะห์เอาไว้ในช่วงก่อนสงกรานต์เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาดูเหมือนตื้อๆแล้วหรือเปล่านะคะ เราจะมองตลาดไปเทรนด์ไหนต่อดีคะ
ก็จะเริ่มเสี่ยงมากขึ้นนะครับ การประกาศผลประกอบการกำลังทยอยออกมาเรื่อยๆ ซึ่งแนวโน้มพวกบริษัทอื่นที่ไม่ใช่พวกกลุ่มธนาคารในสหรัฐเนี่ยน่าจะมีผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
ผมว่าก็เริ่มต้องเริ่มระมัดระวังในการลงทุน อย่างไรก็ตามตอนนี้มันเป็นสภาวะ risk on ก็คือตลาดเริ่มคลายความกลัวเกี่ยวกับเรื่อง bank crisis นะครับว่าในสินทรัพย์เสี่ยงมันยังน่าจะไปได้อยู่นะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นตลาดหุ้นสหรัฐอย่างเดียว เราอาจจะมาเล่นที่คอหุ้นจีนด้วยก็ได้ เช่นพวก MCA
ค่ะ
นะพวก MCA 50 อย่างเงี้ยก็สามารถ call DW ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้ววันนี้จีนรายงานตัวเลข
อืม
GDP ออกมาด้วยนะครับ ดีกว่าคาดถึง 4.5% นะ ดังนั้นเราก็ call พวก MCA ได้นะครับ DW นะครับหรือพวกหุ้นฮ่องกงก็ได้ HSBC พวกบาบา
ค่ะ อ่า
80 อย่างเงี้ยก็สามารถ call DW ได้
ค่ะ
ส่วนบ้านเราเองผมคิดว่ามันเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีต่างชาติกลับเข้ามานะครับ เป็น JP Morgan เป็นฝั่งซื้อด้วยนะครับแล้วก็เราได้เห็นว่าขนาดกลุ่มแบงก์ XD เนี่ยมันก็ยังมีการไล่กลับเลยนะครับตลาดมันดูเหมือนค่อนข้าง strong ก็น่าจะไปต่อนะครับแล้วสัปดาห์นี้มีการรายงานงบกลุ่มแบงก์โดยภาพรวมก็ออกมาดี
ค่ะ
พอออกมาดีปุ๊บบรรดา analyst ก็น่าจะมีการปรับคาดการณ์ EPS ขึ้นนะ Bloomberg Consensus น่าจะมีการปรับคาดการณ์ EPS ขึ้นก็จะเป็น sentiment ที่ดีของตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการ call DW ใน SET50 ดูทำได้นะฮะก็สามารถทำได้นะผมคิดว่ามันยังน่าจะได้เปรียบอยู่นะจากช่วงนี้ที่เป็นช่วงของ earning season นะครับ
ค่ะ แต่ว่าตลาดสหรัฐนี่เราพุทได้ไหมคะ หรือว่าก็ไม่ขนาดนั้น
มันก็ไม่ถึงขนาดขั้นพุทธแต่ผมคิดว่าเราก็แค่หลีกเลี่ยงนะเราก็ไปคอที่มันชัวร์ๆดีกว่า
ค่ะ
เช่นหุ้นจีนนะครับ
ค่ะ
กับหุ้นไทยมันก็ยังพอได้ลุ้นนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ในฝั่งของตลาดหุ้นไทยนะคะ แนะนำให้ long call ตัวของ SET 50 ตลาดหุ้นในฝั่งของฮ่องกงกับจีนนะคะก็แนะนำให้ long call นะคะส่วนตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยใครที่ long call มาอยู่แล้วยังคง run ได้อยู่นะคะแต่ว่าก็หาจังหวะถ้าเกิดว่ามันตื้อๆหรือถึงจุดที่ทำการ take profit ก็สามารถปิดไปได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ run มาตามคุณปิงก็จะได้กำไรกันไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยังคงเน้นฝั่งหน้า call แต่ว่ารอปิดสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น DJI นะคะที่ท่านลองมานะคะของค่าย 28 Mercury DJI 28C2306B ค่า Gearing 21 Sensitivity 120.19 นะคะ หรือแม้แต่ทางด้านของ NASDAQ NDX นะคะ 28C2306A ค่า Gearing 10.1 Sensitivity 8.57 นะคะ เป็นซีรีส์ที่ยกตัวอย่างเฉยๆ แต่จริงๆมีหลากหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกนะคะ รวมไปถึง SPX ด้วยนะคะ ยกตัวอย่าง SPX 28C2306A ค่า Gearing 21.8 Sensitivity 12.35 นะคะ ท่านที่ long call มาตามคุณปิงก่อนสงกรานต์ได้กำไรกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ หาจังหวะในการทำการ take profit นั่นเองนะคะ ก็เป็นมุมมองตลาดอัปเดตนะคะ ให้กับทางท่านนักลงทุนนะคะ ท่านสามารถที่จะเทรดนะคะ ตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐ ตลาดหุ้นในฝั่งของฮ่องกงนะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นไทยผ่าน Macquarie DW28 ได้นะคะ สามารถรับบทวิเคราะห์ได้เพิ่มเติมทาง Line @thaidw หรือสแกน QR Code ข้างจอเลยนะคะ รวมไปถึงสามารถติดตามตาราง Gearing เลือกซีรีส์และดูค่าต่างๆในที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ